สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ
สาวคาใจปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้มีทุกบ้านจริงไหม หลังแม่สามีทำเหมือนเดิมมา 5 ปี สาวคาใจปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้มีทุกบ้านจริงไหม หลังแม่สามีทำเหมือนเดิมมา 5 ปี ทำชาวเน็ตใจฟู อมยิ้มทั้งโซเชียล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างรอยยิ้มอย่างมาก เมื่อสาวผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปเล่าประสบการณ์สุดน่ารักน่าเอ็นดู หลังเธอเกิดคำถามว่าปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้มีทุกบ้านจริงไหม เพราะเธอเจอแม่สามีทำเหมือนเดิมมาตลอด 5 ปี โดยผู้โพสต์ระบุว่าปัญหาลูกสะใภ้กับแม่สามีมีทุกบ้านจริงปะ ซึ่งเธอระบุในคลิปด้วยว่าแม่ผัวไม่น่าทำแบบนี้ ตื่น 6 โมงเช้าไปตลาด 7 โมงทำกับข้าว รอ 8 โมงทำความสะอาด 9 โมงสะใภ้ตื่น รักแม่นะ ขอบคุณทุกๆวัน เอ็นดูแบบนี้มา 5 ปีแล้ว ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก หลายคนเห็นแล้วต่างรู้สึกอิจฉาและยินดีกับเธอ ที่โชคดีเจอแม่สามีดีๆ แบบนี้ ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่ 1 เสียอีก นอกจากนี้บางคนบอกด้วยว่า คุณแม่อาจจะไม่เคยมีลูกสาว พอเจอเธอเลยทำให้รู้สึกรักมากเป็นพิเศษ และชื่นชมเจ้าของคลิปที่ให้น้ำใจเล็กๆ น้อยๆ กับแม่สามีเพื่อเป็นการขอบคุณที่ดูแลกันมา ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ